ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์ของแม่นรินทร์
วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองห้าหกแปด แนวทางของหุ้นดาวโจนส์คืนนี้วิ่งรูดหกกับเจ็ด เน้น หกห้า เจ็ดหก เจาะหกแปด หกเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง ชุดสามตัว สองสามเจ็ด
ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่นริน บารมีมหาเฮง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ